Block and Burn นะคะ ตัวนี้นะคะทุกมื้อก่อนอาหารอย่าลืมนะคะ สิบห้า นาทีจะช่วยหนึ่งเลยนะคะ ยับยั้งก็นี้ก็เขาก็ช่วยเหมือนเหมือนกันนะคล้ายๆ Slim Biome เขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเพราะเรารู้ว่าความอยากมันห้ามยากหรือง่ายคะ ยากนะคะบางคนบอกงากนะคะ ยากใช่ไหมคะคือใจแบบใจกับปากไปไม่สัมพันธ์กัน ก็คือใจเราอ่ะมันบอกว่ายากไง ทำไม่ได้นะถ้าทำได้ก็ไม่อ้วนแล้วดังนั้นเราเข้าใจนะคะ ความเข้าใจของเราว่าปัญหาของคนคืออะไรเราแก้ให้ตรงจุด คือหนึ่งความอยากอาหารนะคะ แต่ต้องลดความอยากแบบปลอดภัยด้วยนะนะคะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรด้วยนวัตกรรมสารสกัดต่างๆเนี่ยคือเป็นอะไรที่ไม่ได้มีสารกดประสาท ไม่ได้มีสารผิดกฎหมายหรืออะไรใด ๆ เลยนะคะ อันนี้สามารถคือพิสูจน์ได้เลย แล้วก็ ลดความอยากลดไขมันบล็อกแป้งนะคะบล็อกไขมันเพิ่มการเผาผลาญเรามาดูว่าทำยังไง Crave Block นะคะ Crave แปลว่าความอยาก Block ก็แปลว่าเราต่อต้านเขานะคะ โดยที่เราไม่ได้ทรมาน เพราะว่าอยู่ดีเราก็ไม่อยากเราเหมือนเราอิ่มนานขึ้นนะคะ ทีนี้ Crave Block ก็เช่นกัน ชื่อเขาชื่อว่า Crave Block คือชื่อสารสกัดรวมกัน แต่ว่ามันมาจากสารสกัด สาม ตัวนะคะ ก็คือสารสกัดจากยีสต์นะคะมัลเบอรี่แล้วก็ L-phenylalanine ซึ่งก็เป็นกรด amino acid นะคะ ธรรมชาติที่ร่างกายเรามีอยู่แล้ว ทีนี้ สาม สิ่งนี้นะคะเขาก็เอามานำงานวิจัยร่วมกันเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้ผลเรื่องการลดความอยากนะคะนำไปให้อาสาสมัครมีการทดสอบอะไรต่างๆ จนพบว่ามันมีความปลอดภัยนะคะแล้วก็เอามาให้พวกเราเนี่ยได้รับประทานกันนะคะก็เลยชื่อสารสกัดว่า Crave Block นะคะทีนี้ ควบคุมความอยากจากฮอร์โมนนะคะเกรลินกับอินซูลิน เรามาดูว่าคืออะไรนะคะฮอร์โมนเกรลินนะคะจริงๆข้อมูลเนี่ยอันนี้นวลยังเอามาจากในอินเทอร์เน็ตเลยเนาะเรา search ได้เลยมันเป็นเรื่องที่แบบทั่วไปนะคะคือการควบคุมระดับฮอร์โมนเนี่ย สำคัญและปลอดภัยไม่เกิด yoyo effect นะคะเพราะฮอร์โมนเกรลินเนี่ยหลั่งออกมาจากกระเพาะเรานะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลั่งออกมาจากสมองนะคะแต่เกรลินหลั่งออกมาเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณไปที่สมองแค่ไปบอกเฉยๆว่าเนี่ยไปเดินไปหาของกินนะเพราะฉันอยากกินแต่กระเพาะเป็นคนสั่งนะคะเวลาเราฝึกให้กระเพาะเรากินอะไรบ่อยๆหรือกินอะไรเยอะๆโดยเฉพาะกินของมันๆเนี่ยร่างกายเราจะติดแล้วเกรลินจะหลั่งออกมาเยอะนะคะวิธีการที่เราอ่ะจะปรับการทานของเรานะหรือควบคุมให้เกรลินหลั่งน้อยเนี่ยนะคะคือหนึ่งนอนหลับเร็ว เกี่ยวไหมเกี่ยว มันจะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าเลปติน ฮอร์โมนเลปตินเนี่ยจะถูกหลั่งออกมาถ้าเราพักผ่อนดีทำให้เราระหว่างวันอ่ะเราจะไม่อยากอาหารมากเกินไปและเกรลินก็จะหลั่งน้อยลงฮอร์โมนมันจะ balance กันทีนี้เวลาเราควบคุมเนี่ยเรามาควบคุมที่เกรลินเนี่ยจะมีความปลอดภัยสูงกว่าเพราะไม่ได้ไปกระทบกระเทือนกับระบบสมองอะไรนะคะเลปตินเนี่ยยังถูกหลั่งออกมาจากสมองนะคะเกรลินนะคะเอ่ออีกอันนึงคือทานอาหารที่มีโปรตีนสูงพอเราทานอาหารที่มีโปรตีนสูงเราลองสังเกตดูว่าเราจะอิ่มนานขึ้นเราจะไม่อยากอาหารเราลองทานนะคะลองเทียบกันเลย ตอนเช้าวันไหนนะอันนี้นะมันให้ทดลองกับตัวเองเลยนะคะตอนเช้าวันไหนทานข้าวลองทานข้าวปกติดูแล้วลองสังเกตตอนที่เราหิวในมื้อต่อไปตอนเที่ยงลองสังเกตอาการหิวของเรานะคะที่หลังจากเราทานข้าวตอนเช้าอะว่าตอนเที่ยงเราหิวแบบไหนแล้วลองอีกวันหนึ่งลองทานวันเวหนึ่งซองนะคะแล้วลองดูว่าตอนเที่ยงวันนั้นเราเราไม่ต้องทานข้าวแล้วนะไม่ต้องทานแป้งไม่ต้องทานน้ำตาลเลยนะคะแล้วลองดูว่าตอนเที่ยงวันนั้นเราหิวแบบไหน ใครใครเคยรู้ผลอันนี้บ้างคะ ใครเคยใครเคยทำกับตัวเองมั่งไม่เชื่อลองไปทำวันนี้ส่วนตัวน้องอ่านเลยนะจับได้แบบชะงัดมากเลยเวลาเราทานข้าวก๋วยเตี๋ยวแป้งขนมปังอะไรก็ตามอีกมื้อนึงถัดไปเวลาเราหิวเราจะหิวสั่นเลย เราจะรู้สึกว่าไม่ได้แล้วหิวเฮ้ยแบบไม่ได้แล้วจะเพิ่งคุยเรื่องนี้แบบไม่เข้าสมองเราต้องหาอะไรกินก่อนละ หิวแบบน้ำตาลตกอะค่ะแต่ถ้าเกิดเราทานโปรตีนนะคะตอนเช้านะ มื้อต่อไปเราจะแค่รู้สึกว่าเออเราหวงหวงอะเออไม่ได้กินถึงเวลาต้องกินแล้วล่ะแต่จะไม่ได้ถึงขั้นว่าสั่นแบบแบบเหมือนกับว่าคิดอะไรไม่ออกต้องกินเดี๋ยวนี้อารมณ์ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยคือฮอร์โมนเกรลิน ถ้าเราทานอาหารที่มีโปรตีนสูงเกรลินก็หลั่งน้อยลงด้วยนะคะแล้วที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ เนี่ยทาน Callox ที่มีสารสกัดจาก Crave Block นะคะพบว่าในหนูที่ได้รับเอ่อ Crave Block เนี่ยนะคะมีฮอร์โมนเกรลินหลั่งออกมาน้อยกว่าก็แปลว่าเขามีแนวโน้มที่จะไปคือเขาทำงานวิจัยอย่างนี้หนูนะคะสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งได้รับได้รับ Crave Block กับกลุ่มหนึ่งไม่ได้รับนะคะแล้วเอาอาหารวางเอาไว้ ความถี่ของการที่หนูไปหยิบอาหารมาทานอะน้อยลง คือเขารู้สึกว่าเขาอิ่มแล้วเขาไม่ได้อยากกินเขาก็กินแค่พอที่เขาอิ่มแล้วเขาก็หยุดอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วเขาก็พิสูจน์ดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือเขาก็ดูว่าปริมาณเกรลินที่ถูกหลั่งออกมามันลดลงจริงๆหนูมีแนวโน้มที่จะไปกินอาหารลดลงนะคะโอเคทีนี้ ประโยชน์คืออะไรคะอย่างคนคนไข้กลุ่มนี้นะคะคือคนที่น้ำหนักตัวมากๆเนี่ยเขาออกกำลังกายก็ไม่ได้อยู่แล้ว การที่เขาจะคุมอาหารก็เกิดขึ้นได้ยากเพราะเขาติดไงกระเพาะเขาหลั่งฮอร์โมนเกรลินออกมาเยอะมากๆนะคะดังนั้นอันนี้เป็นการลดน้ำหนักแบบปลอดภัยด้วยเพราะไม่ได้ไปกระทบกระเทือน ความเครียดนะคะหรือว่าต้องไปออกกำลังกายให้มีการบาดเจ็บอะไรแบบนี้แค่เขาอยู่ดีๆก็จะรู้สึกว่าความอยากอาหารเขาลดลงเขาอิ่มเร็วขึ้นเขาไม่หิวนะคะจาก Crave Block ใน Callox นี่เองนะคะแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาสาสมัครนะคะเมื่อทานครบสิบห้าวันมีรูปร่างสัดส่วนลดลงทุกคนเลย นะคะทั้งทั้งทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เราเทสกันนะคะทานสิบห้าวันสัดส่วนลงไม่มากก็น้อยคือยังไงก็ลงเพราะว่าทานอาหารได้น้อยลงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ นอกจากความอยากอาหารที่ลดลงเนาะ เรายังมีตัวคือช่วยไหนๆเราจะกินเข้าไปแล้วอะอาหารที่เราจะทานเข้าไปก็ยังไปช่วยดักจับไขมันนะคะแล้วก็ชะลอการดูดซึมแป้งและน้ำตาลดักจับไขมันเนี่ยก็เป็นสารสกัดจากเห็ดแชมปิญองนะคะที่เขาจะไปสร้างโครงข่ายอยู่ในกระเพาะเราเวลาเราทานอาหารที่มีไขมันลงไปปั๊บเขาก็จะไปดักไขมันเอาไว้ที่ตัวเขาแล้วก็ขับถ่ายออกมากับอุจจาระนะคะทำให้เราได้รับไขมันเข้าไปน้อยลง แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็น เอ่อ อินซีทู นะคะ เป็นตัวบล็อกแป้ง อินซีทู เนี่ยชื่อสามัญคือสาหร่ายสีน้ำตาล อีกแล้วก็คือเราก็ต้องเรียก อินซีทู เพราะว่างานวิจัยแบบนี้นวัตกรรมสารสกัดแบบนี้ไม่ใช่สาหร่ายสีน้ำตาลทั่วๆไปจะทำได้ แต่ต้องเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ trade name ที่ชื่อว่า อินซีทู ที่เราเอามาใส่ใน Callox เท่านั้น มันคนจะงงว่าทำไมน้ำหวานพูดหลายชื่อจังนะคะ เวลาเราไปพูดนะ ถ้าเกิดให้น้ำหวานแนะนำนะคะ พูดชื่อตัวพวกนี้ได้อะจะดูเจ๋งมากเลย เพราะคนอื่นเขาไม่มี ถูกไหม คำว่าสาหร่ายสีน้ำตาล โอ้โห ฟังดูใครๆเขาก็มีอ่ะ แต่เขาไม่สามารถเอามาทำ trade name มา มาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ มาจดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้มีผลงานวิจัยแบบนี้ อันนี้ถ้าดูในรูปอะ ข้างล่างคืออะไรคะ ข้างล่าง ข้างล่างของอันนั้นนะคะ น้ำตาลก้อน อ่า นะคะ อันเนี้ยงานวิจัยอันเนี้ยเขาทำให้เห็นว่า คนเราส่วนใหญ่อะบริโภคน้ำตาลเกินมาตรฐานเกินความต้องการของร่างกาย แต่ทุกคนจะบอกว่าไม่จริง ฉันไม่ได้กินอะไรหวานเลยนะ ฉันแบบกินก๋วยเตี๋ยวฉันก็ไม่ใส่น้ำตาล ถูกไหม กินกาแฟฉันก็ไม่ได้เติมอะไรเข้าไป แต่กินก๋วยเตี๋ยวซดน้ำหมดปะคะ ซดน้ำหมดเลย ไม่เคยรู้เลยว่าในน้ำซุปมีน้ำตาลไปแล้วกี่กิโลอยู่ในนั้น ถูกไหมคะ หรือเราไปข้างนอกเราไปกิน อย่างที่บอกอันเนี้ยน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลย เขาเรียกว่าน้ำตาลแฝง นะคะ น้ำตาลแฝงแบบที่เราไม่ได้เห็นมาเป็นน้ำตาล เม็ดๆหรือก้อนๆอ่ะ เราก็จะไม่รู้ว่าเรากินน้ำตาลเข้าไป โดยเฉพาะเมืองไทยเนาะ ไม่รู้ทำไมนวลกินอาหารทุกร้านแล้วจะหวาน รู้สึกไหมคะ เออ มันจะมีความหวานเข้ามาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าน้ำตาลแฝง ข้างบนคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเราคิดว่าเราได้รับแค่นั้น แต่จริงๆข้างล่างอีกมหึมาเลยที่เราไม่รู้นะคะ ทีนี้ พอเจ้าน้ำตาลอ่ะเวลาเข้ามาในร่างกายเยอะๆมันเกิดอะไรขึ้น กราฟนะคะ จะพีคขึ้นมา เขาเรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้คือกราฟระดับน้ำตาลในเลือดเนาะ จะสูงขึ้นมานะคะ ถึงเส้นสีส้มนะคะ อันนี้จำลองจากการกินขนมปังนะคะ ขนมปังขาวเนี่ยหนึ่งแผ่นเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า คือส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็นการทดลองมาตรฐาน เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าต่อไป ทีนี้พอน้ำตาลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะ สิ่งที่ร่างกายเขาฉลาดถูกไหม ร่างกายเราฉลาดมาก เราจะรู้ว่าถ้าน้ำตาลเราอยู่ในเลือดนานๆเนี่ย เดี๋ยวหลอดเลือดมันจะเสื่อม หลอดเลือดจะพัง ร่างกายก็ต้องผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมา ฮอร์โมนอินซูลินก็จะรีบไปเอาน้ำตาลนะคะ จากในเลือดที่มันสูงๆเนี่ย กลับเข้าไปเก็บเป็น เป็นอะไรทราบไหมคะ ไขมัน นะคะ ไปเปลี่ยนเป็นไขมันมาเก็บ ไปเปลี่ยนเป็นไขมันมาเก็บนะคะ พอระยะเวลานานเข้านานเข้าเรายังบริโภคน้ำตาลโดยที่เราไม่รู้ตัวแบบนี้ สุดท้ายตับอ่อนก็ผลิตอินซูลินไม่ไหว ตับอ่อนก็เสื่อมเป็นโรคเบาหวาน หรืออินซูลินที่ถูกผลิตออกมา ก็เหมือนกับเขามัน error แล้วอะเหมือนกับทำออกมาเยอะเกิน นึกออกไหมคะเวลาเราทำงานอะไรเยอะๆเกินเรา error อะอินซูลินก็ error กลายเป็นดื้อต่ออินซูลิน อินซูลินหลั่งออกมาได้จริงแต่เซลล์ไม่ตอบสนองละนะคะ ก็เป็นโรคเบาหวานอีกเช่นกันอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ทำยังไงตอนนี้ เราทราบเลยว่าภาวะที่เราบริโภคแป้งน้ำตาลมากเกินไปนะคะ ตอนนี้เป็นที่ยอมรับเลยว่าเป็นศัตรูตัวจริง ศัตรูตัวจริงที่ที่เรากลัวนะกลัวหนาเนี่ยเรากลัวไขมันถูกไหม กินมันเลี่ยงมันแต่จริงๆอ่ะน้ำมันหรือไขมันสัตว์ไขมันปกติจากธรรมชาติเนี่ยไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวคือแป้งคือน้ำตาลที่เกิดจากการ process แบบเกิดจากการแปรแปรรูปอะค่ะพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าเพราะมันจะแฝงอยู่กับทุกอย่างทุกอาหารที่เราทานเลยนะคะทีนี้พอเราทาน อิน ซี ทู ที่อยู่ในใน Callox เข้าไปเนี่ยนะคะเขาจะไปทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดอะต่ำลงคือชะลอการดูดซึมน้ำตาลนะคะพอชะลอการดูดซึมน้ำตาลกราฟก็ลดลงมาเหลือเป็นแค่สีน้ำเงินนะอินซูลินก็ถูกหลั่งออกมาน้อยก็สุดท้ายก็ไม่เป็นโรคเบาหวานน้ำตาลที่ได้รับเข้าไปในร่างกายก็น้อยด้วยแล้วความเจ๋งก็คือว่าการชะลอการดูดซึมน้ำตาลของ อิน ซี ทู เนี่ยนะคะเขาเรียกการบล็อกแป้งอะเนาะก็คือการบล็อกไม่ให้แป้งเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลเร็วน้ำตาลก็ไม่ชูดขึ้นในเลือดเร็วเนี่ยนะคะ เขา สามารถจับ กับ receptor ของของเอนไซม์ในการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยมันไม่ใช่ทำให้บล็อกปุ๊บแล้วน้ำตาลแบบไม่ไม่เข้าในเลือดเลยแล้วสุดท้ายเราก็น้ำตาลตกอยู่ดีพอน้ำตาลตกเราก็ไปหิวแล้วก็เกิดการเราต้องไปหาของกินอะไรเหมือนเดิมทีนี้ อิน ซี ทู เนี่ยเขามีการจับแล้วปล่อยดังนั้นมันจะชะลอการยอมให้น้ำตาลกลับเข้าไปได้ด้วยนะคะเราก็จะกินมื้อนี้แล้วก็ลากยาวไปอีกทีก็คือหิวอีกมื้อนึงเลยไม่ต้องการกินจุบกินจิบระหว่างมื้อฟังแล้วงงอ่ะมาดูนี้ดีกว่า อ่ะ เสมือนกับว่าเอาง่ายๆเลยนะคะจากที่พูดมาเมื่อกี้ถ้าเรากิน Callox นะคะ จากที่เรากินอาหารที่มี จี ไอ Index สูงนะคะ จี ไอ Index เนี่ยก็คือแป้ง แป้งแป้งเอ่อข้าวขาวข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวขนมปังนะคะบิงซูน้ำตาลน้ำหวานทุกอย่างนะคะเนี่ยคือค่าของที่มี จี ไอ Index สูงหมดเลยเขาเรียกว่า glycemic index นะคือเวลาเราทานเข้าไปของที่มี จี ไอ สูงปุ๊บเนี่ยน้ำตาลจะชูดขึ้นในกระแสเลือดรวดเร็วเลย พอชูดรวดเร็วเป็นก๊าซสีส้มแบบเมื่อกี้ค่ะอินซูลินออกมาเยอะสุดท้ายน้ำตาลตกน้ำตาลตกหิวอีกหิวอีกไปกินอีกกินอีกเป็นเบาหวาน นะคะ หมอทุกคนนักโภชนาการทุกคนจะบอกว่าอ้าวเปลี่ยนนะจ๊ะเราเลิกกินสิ่งเหล่านี้เราเปลี่ยนมากินแบบนี้นะคะมากินสิ่งที่มีกากใยเคี้ยวยากกินถั่วกินผักผลไม้สีเขียว นะคะข้าวกล้องข้าวซ้อมมือกินหัวมันหัวเผือกนะคะอะไรแบบเนี้ย ชอบกินไหมคะ <laughs> พูดมาตั้งนานเนาะ มันยากนะคะมันกินไม่ได้เนี่ยแต่เรารู้นะว่ามันดีนะคะของ จี ไอ ต่ำๆทีนี้เราไม่ต้องยากแล้วเสมือนกับว่าเรากินข้าวขาวแต่เราก็กิน Callox เข้าไปก่อน สิบห้านาทีกินข้าวขาวปุ๊บข้าวขาวแปลงร่างเป็นข้าวกล้องให้ในตัวเรา นึกภาพออกไหม เสมือนกับว่าเราไปกิน ช็อกโกแลต นะคะแล้วพอเรากิน Callox เข้าไปก่อน ร่างกายเปลี่ยนช็อกโกแลตให้กลายเป็นข้าวโพดต้มอยู่ในร่างกายเราอย่างเงี้ยกินถั่วต้มอะไรเงี้ยแทนนะคะคือค่อยๆชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าไปไม่ได้ชูดสูงเหมือนเรากินแป้งอะไรแบบนั้นโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้นวัตกรรมพวกนี้ค่ะเปลี่ยนพฤติแต่ถามว่าจริงๆอ่ะเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยถูกไหม ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหวันนี้ฉันมี OpX ฉันมี Callox ฉันมี One Way Pepo ฉันสามารถกินทุกสิ่งทุกอย่างบิงซูกินขนมอะไรได้โดนัทอะไรได้ทุกวันใช่ไหมคะอันนี้เรารู้อยู่แล้วถูกไหมแต่นอกจากไม่พูดสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเราพูดสิ่งที่เราแบบ ก็ฉันรู้แต่ฉันทำไม่ได้อะนะคะวันนี้เธอจะช่วยฉันยังไงอันนี้แหละนะคะ Callox จะช่วยเปลี่ยนของอ้วนๆให้กลายไปว่าเหมือนเรากินของผอมๆอะ ถ้าเรากิน Callox ก่อน อ่านะคะอันนี้คือจุดเด่นเลยทีนี้ นอกจากการบล็อกนะคะเขายังช่วย burn ด้วยนะคะมี ซี แอล เอ ที่ช่วยสลายไขมันเก่าด้วยนะคะแล้วก็มี Green Coffee Bean ที่ช่วยกันเนี่ย burn ไขมันในระหว่างวันของเราด้วยดังนั้นบางคนอย่าอย่าเครียดมากกับการแบบเดี๋ยวกลัวลืมทานเฮ้ยแบบกินข้าวไปแล้วอ่ะลืมกิน Callox ทำไงดีไม่กินเลยละกันจริงๆกินหลังอาหารยังดีกว่าไม่กินเลย อย่าไปคิดว่ามีแต่เรื่องบล็อกนะคะเพราะเขามีตัว burn ด้วยดังนั้นในขณะที่ตัวบล็อกอาจจะไม่ได้ทำงานมากเราเราจะกินข้าวไปแล้วแต่ตัว burn ยังทำงานอยู่ดังนั้นเรากิน Callox ทุกวันเนี่ยมันจะช่วยลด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 รูปร่างลงไปเองนะคะอ่ะเรามาดูอิ่มเร็วขึ้น ความอยากลดลงแล้วบางทีเรากินมื้อนี้ คือมันจะเอฟเฟกไปประมาณสองมื้อค่ะคือสมมติกินเช้ามันจะได้กลางวันเย็นกินเย็นมันจะได้อย่างเงี้ยคือมันจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะๆมันจะออกฤทธิ์ประมาณหกชั่วโมงนะคะดังนั้นเรากินแบบกินข้าวไปแล้วอ่ะครึ่งจานเรากินเข้าไปเถอะค่ะกิน Callox เข้าไปด้วยคืออย่าคิดว่ามันมันมันสูญเสียนะมันไม่มีสูญเสียมันได้นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยค่อยๆสัดส่วน lean ลงเรื่อยๆนะคะโอเค อ่ะ Callox ก็อยู่ในเล่มสปอนเซอร์เหมือนกันสรุปไว้แบบนี้มีโลโก้ให้นะคะในเล่มใหม่นะคะถ้าใครยังไม่ได้มีนะไปดูเลยเพราะหนวันใส่โลโก้ไว้ให้จะได้เข้าใจว่าสารสกัดจากยีสต์อันนี้มาจากเครฟเอ่อเครฟบล็อกนะเป็นชื่อสารสกัดจากยีสต์ เอช ทู โอ Slim นะคะเป็นสารสกัดจากเห็ดแชมปิญองก็คือเป็นชื่อแบรนด์อะชื่อ trade name ที่บอกชื่อสารสกัดแบบที่จดลิขสิทธิ์นะคะ In situ สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลเนี่ยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะก็นี่แหละตามนี้เลย